หาขางเคียง
พอแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ยายระเบิดอยู่เด้อครับ
โอ้ยยางงามเด้อค่ะเด้อเบิ่งแน่นี่พี่น้อง
โอ้หมาแล้วครับ
มาละค่ะมาละค่ะ
ออก สวยงามแม่ครับ งัดขึ้นครับยายงัดขึ้น ดอก มันหมานครับมันนี่ ยางงามเลยครับนี่ เห็ดไข่นะครับเด้อ เห็ดไข่เขียวครับ เห็ดไข่ออกหมูเลยครับ สามดอกครับ
หาขางเคียง
พอแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ยายระเบิดอยู่เด้อครับ
โอ้ยยางงามเด้อค่ะเด้อเบิ่งแน่นี่พี่น้อง
โอ้หมาแล้วครับ
มาละค่ะมาละค่ะ
ออกอ้อมต้นนี้เนาะยายเนาะแม่นบ่
กำลังขึ้นงามๆเลยค่ะ
ถ้าปุ่นก็มีแม่นบ่ครับ
มีอยู่ค่ะ
โอ้ถ้าปุ่นก็มีนะครับ
หาอยู่จ้ะ
ให้มันเปิดไว้ก่อนเนาะครับเนาะอย่าไปเหยียบ นี่ครับไปเหยียบดอกสีเพิ่นครับ
นี่ค่ะเบิ่งขึ้นมามันมาเลยค่ะเด้อพี่น้อง
โอ้ครับ จะเหยียบเลยนะครับนี่
งามเลยค่ะ
เอาเปิดมานี่นะครับเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยาย
วันนี้มาหาเห็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ประมาณละค่ะ หลังจากย่างมาจนเมื่อยเบิดแล้วค่ะ
โอ้ย หายากแฮงเนาะครับยายเนาะ
ค่ะหายากแน่ค่ะ
แต่ก็คุ้มครับนี่
แต่ก็คุ้มอยู่
โอ้ดอกยางงามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เริ่มมาแล้วเด้อค่ะเด้อ
เมืองครับเมืองครับ
กำลังขึ้นงามๆเลยค่ะพี่น้องมามาค่ะมา
เมืองครับ
เก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะเด้อ
ยางงามเลยเนาะยายเนาะ
จ้า
อุ้ยเห็นมันงามเลย
กำลังขึ้นงามๆสวยๆเลยค่ะ มาเลยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมามาค่ะมามามาสวยๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับคุณนะครับยาย
โอ้ยกำลังขึ้นงามๆขึ้นพอดีเลยค่ะขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มยางงามเลยค่ะพี่น้องสวยๆงามเลยจ้ะใหม่เลยค่ะ
ยางงามเลยครับ นี่ครับ
นี่ค่ะเด้อ ตุ่มๆงามๆค่ะ อุ้ย ถืกดอกน้อย
ดอกเห็ดนี่นะครับเนาะ
ดอกน้อยเนี่ย
ดอก โอ้ ปลูกปีรีครับ
ดอกก็งามๆเลยค่ะ ปูลูปีรีเลย ตัวอุติอิอะ กำลังขึ้นสวยๆเลย โอ้ย เห็ดหมอน ขึ้นพอดีเลย กำลังโยกขึ้นอย่างงามเลยพี่น้อง มันหมาน มันหมานแล้วค่ะ หลังจากย่างมาจนเมื่อยหมดแล้วค่ะ
เห็ดหลาเนาะครับเนาะ
จ้า
แบบว่าเพิ่นพักไว้ยายเนาะ
สิเป็นจังซั่นล่ะ
หมู่แหลกนะครับเนี่ย แหกหมานครับผม
มันหมานแล้วค่ะ
อ่ะ ใส่ตาเลยครับยาย ใส่ตาเลยครับ เอาครับ โอ้ย งามๆครับเนี่ย อ่ะ เก็บต่อเลยครับยาย นี่เด้อครับ หมู่หนึ่ง จุ่มหนึ่ง
จุ่มหนึ่งนะคะเนาะ
สี่ดอก
สี่ดอกเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
โอ้ ดอกตูมงามนี่ครับ อ่ะ เข้ามา มาครับยาย ใส่ตาเลยครับ
จ้า
สองดอกเลยครับเด้อ งามครับยายเนาะ
จ้ะ เพิ่นเด้อค่ะ หมู่เพิ่นเด้อค่ะเด้อ ต่อเลยค่ะ
จุ่มใหญ่ครับ จุ่มใหญ่
ต่อเลยค่ะจ้าเด้อ
โอ้ย เอางัดขึ้น ยาย งัดขึ้น งัดขึ้น
อย่างงามเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ดอกเห็ด โอ้ มันนะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ อย่างงามเลย
โอ้ย ดอกกูดูพี่ก็มี
นี่เด้อค่ะเด้อ มันมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวยๆงามเลยค่ะ ใหญ่ๆตุ้มๆเลยจ้า โอ้ ขาคือยาวแท้ดอก
ยาวเลย โอ้ย ขายาว ยาย จกไปถึงเลยครับ
นี่ก่อนนะคะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ขาใหญ่ขายาวแท้เนาะ ดอกก็พอดีเลย สวยๆ
ดอกเข็ม ดอกหนึ่งครับ
ดอกน้อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อ่ะ ใส่ตาแล้วครับยาย
จุ่มนี้เด้อค่ะเด้อ
โอ้ จุ่มหนึ่งครับ
โอ้ย เบิ่งนะพี่น้อง
โอ้ ยางงามเลยครับ
ได้หลายเลยเด้อค่ะนี่ สวยๆเลยค่ะเด้อ
อ่ะเก็บอีกจุ่มต่อไปเนาะยายเนาะ
จ้า
ไปครับไป
ไปค่ะไป
นี่เลยครับเด้อจุ่มหนึ่งครับ
กำลังขึ้นเด้อค่ะเด้อนี่ดอกน้อยๆน้อยๆตุ้มๆเด้อจ้ากำลังขึ้นค่ะ
โอ้งามครับเนาะยายเนาะดอก
จ้า
ออกเป็นเงาเป็นเงาเลยครับ
โอ้ย เป็นเงาเป็นเงาเลยค่ะ เป็นเงาเลยเด้อจ้าเด้อพี่น้องมึง
อ่ะดึงเอายาย
จ้า
กำลังจะโผล่ดินนะครับเนาะ
จ้าเฮ็ดกำลังโผล่เด้อค่ะเด้อ ดอกใหญ่นี่ก็ขายาว ขาใหญ่ขายาวเด้อค่ะเด้อ ดอกน้อยก็ขาบ่ยาวปานใด นี่ปลวกมันบ่อยู่เลิกปานใด โอ้ยดอกน้อยนี่
สองดอก
สองดอก จิ้มก่อน
งัดขึ้นยายงัดขึ้น
สวยๆเลยค่ะ
โอ้ยังงามนะยาย
โอ้ย
ไปครับไป
เบิ่งแม่พี่น้อง
เก็บอีกจุ่มนึงครับเนาะ
แม่พี่น้องเอ้ยพุ่นมาแล้วค่ะ
มันมันครับ
มาดีแล้วจ้า
สองดอกครับ
บ่ได้ขาเลยค่ะ
ต่อเลยครับต่อเลยนี่ครับจุ่มหนึ่งครับ อย่างงามครับ
จุ่มใหญ่ๆนะคะเนาะพี่น้อง เด้อ เบิ่งขาติล่ะพี่น้อง
ดอกคือปูรูปิลีอยู่นะ
เบิ่งขาเลยค่ะเด้อ
โอ้ยขึ้นสักลากอยู่เนี่ย
กำลังงามๆเลยค่ะ
นี่ถ้าสุดหน่อยมันขึ้นทันนี่ก็สิงามเนาะยายเนาะ
จ้ะ
สุดหน่อยมันขึ้นมาทันกัน
โอ้ย งามบ่พี่น้อง สวยๆเลยค่ะ
ห่อ10 ดอกเลยยาย ห่อ10 ดอกอยู่นั่นเนี่ย
ถึงอยู่
จุ่มนี่
ถึง จุ่ม
อ่ะ ใส่ตาครับยายใส่ตาใส่ตาครับ โอ้งามครับ
เดี๋ยวค่ะเด้
มันมานครับมันมาน
อ มันมาแล้วค่ะ
โอ้เหลืออีกข้างในอยู่ไม่ใหญ่คุณ
ให้อีกจุ่มนึงค่ะ
โอ้เหลืออยู่ครับคุณข้างในครับ
เหลืออยู่เด้อค่ะเด้อ
ไปครับไป
มามามาค่ะมามา
จุ่มหนึ่งครับผม จุ่มสุดท้ายเนาะยายเนาะ
จ้ะ
สามดอกครับ งามครับ โอ้ อะไรยาย ขายหมูบาทเบียร์เนี่ย
โอ้ยบนเนี่ยพี่น้องแนมแนมแนมมาพี่น้อง
ดอกนี้แม่ โอ
ปืดเบิ่งเบิ่ง
้ยยังไงถึงยาวครับ ยางงามครับ
เบิ่งพี่น้องเลย ขาใหญ่ขายาวเด้อค่ะเด้อเบิ่งดอกเด้อ
ไปครับ ติดตามหมูต่อไปครับวันนี้มาแล้วครับมันมาเนาะยายเนาะ
จ้ามาแล้วค่ะ
เอาใส่ตาครับใส่ตาครับ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเฮ็ดหมูนึงเด้อค่ะนี่เด้อ
โอ้หมูเดียวเลยครับนี่
เฮ็ดหมูเดียวเด้อค่ะเด้อนี่
โอ้ยดอกสุดท้ายก็งามเลยยาย
ดอกสุดท้ายเด้อค่ะ เป็นอยู่ห่างหมูเนาะค่ะเนาะเป็นได้ดอกใหญ่
ไปครับไป ครับโอ้แม่นมายาย
จ้า
ไปครับไปหมุนหลุนหมูต่อไปเนาะครับเนาะ
ไปละค่ะ รุ่นค่ะหมูต่อไปเด้อค่ะเด้อ
ไป หมูน้อยแล้วครับนี่ หมูมันยังไงครับ อ่ะขูดเลยครับ
เสียงมาตรฐานอยู่
<laughs> เดี๋ยวให้น้องมันขุดนะครับเนาะ หมูมันยังไงครับ
วางกัดว่ะ
เห็ดฟานนะครับเนาะ
ใกล้ได้จะดอก สามสี่ห้า
นี่ครับ ให้น้องมาขุดเอานะครับเนาะ แบ่งกันครับหากินกันครับผม มันมาครับไป หมูต่อไปนะครับเนาะ
อ๋อ เกือบเป็นเต่งอะ
นี่ครับหมูหนึ่งครับผม
หมูใหญ่เนาะค่ะเนาะ
โอ้
เป็น
ออกยางงามเลยครับสักลายครับมันนี่
ยางงามเลยค่ะแต่เป็นบ่หลายเลยค่ะเด้อ
สวยงามไหมครับ งัดขึ้นครับยายงัดขึ้น แดงงามดีเนาะยาย
จ้ะโอ้ยอย่างงามเลยค่ะ กำลังโผล่เลยเนาะค่ะเนาะ
ออกมุมมาใหญ่เนาะยายเนาะ
จ้ะ งามอยู่แต่หมูบ่ใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ออกจุ่มนึงเนาะค่ะเนาะ
จุ่มเดียวครับใต้ต้นไม้ครับ
ดอกเป็นงามค่ะ ยังงามเลยค่ะเด้อ
เห็ดตาเอาใหญ่
นี่เด้อค่ะเฮ็ดมัน
มันหมานครับ
มาแล้วค่ะ
ไปครับหมู่ต่อไปนะครับเนาะ
จ้า
พออีกแล้วครับหมู่หนึ่งครับ โอ้อย่างงามนะครับพ่อแม่น้องครับ มันครับผม โอ้ เอ้าพออีกแล้วครับหมู่หนึ่งครับ โอ้หมานะครับมันนี่
เฮ็ดอยู่ไกลกันเด้อค่ะ
<laughs> โอ้ฟงฟอนออมเห็นแล้วครับทุกคน
พออีกแล้วค่ะพออีกแล้วค่ะ
โอ้ยเอาใหญ่คุดเลยครับ โอ้ย
เฮ็ดจะได้ว่าไกลกันติเนาะหมื้อนี้เนาะ
หมานครับ หมูใหญ่บ่
มาแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยบาด นานหมู่หนึงเพิ่นว่าไกลๆกันเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยพออีกหมู่หนึ่งนะครับ
โอ้ย ค่ะพี่น้อง
งัดขึ้นใหญ่งัดขึ้น
โอ้ย มันมานี่แหละค่ะ
มีได้ดอกงามเนาะยายเนาะ
จ้า
มีแต่ดอกมูตุ้มๆเลยครับมื้อนี้
หมูตุ้มๆเลยจ้าเด้อ้
โอ ย
นี่ไงพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่น
งานครับ
โอ้ยนี่ดอกหน่อยพุ่น
ใส่ยาย
นี่โอ้ยพี่หน่อยๆนี่
ใส่ โอ้ยอีหลีครับใส่ดินครับ
นี่ดิ
งัดขึ้นมายายงัดขึ้นมา
โอ้ยนี่ดอกหน่อยพุ่นเด้อค่ะเด้อ ออกนะกัน
งามงามงามครับงามงามไม่ยังเห็นมันนี่ โอ้ยอมรับเลย
นี่ค่ะโอ้ย เบิ่งขาด้วยค่ะเด้อเบิ่งขาด้วยค่ะ อื
ถ้าผลคือเจออันนี้แหละยายเขาพอเห็นหมูใหญ่บ่
<laughs> ข้างผลคุณพ่อเฮ็ดค่ะ
โอ้ย เสาอันครับ
มึงได้ค่ะเป็นสองค่ะ
ใส่โอ้อีดียาย
นี่ เป็นสองเด้อจ้าเด้อเฮียงกันนะคะ
โอ้ยเห็นหมูนั้นแล้วครับ
โอ้ย
เขาก็พูนพูนพูนอยู่ครับ
<laughs>
กับปาดปาดอยู่คน
เฮ็ดจังไงกันเด้อค่ะเด้อ โอ้ย มันอยู่เด้อค่ะเด้อเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่พี่น้องนี่
งัดขึ้นยายงัดขึ้น
โอ้ยเฮ็ดจังไดจังตู้มากเลย พี่น้อง นี่นะ โอ้ย
โอ้ งามครับไปยายใส่ตาเลย
อย่างงามเลยเลยค่ะเด้อ
ใส่ตาเลยครับใส่ตาเลย เอา
เอาเสีย
ลูบเลยครับยายแล้วลูบ <laughs> ลูบหาคนครับ
โอ้ยนี่
โอ้ย
เด้อค่ะเด้อเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งดอกน้อยๆเพิ่นกำลังขึ้นเด้อค่ะเด้อเบิ่งสิ กำลังขึ้นต้องดูเบิ่งเด้อค่ะเด้อเบิ่งดอกกับพระท่านโพ
อ่ะคุณครับยาย
จ้า พี่น้อง นี่จุ่มนี่เด้อค่ะเด้อ
งัดขึ้นยายงัดขึ้น
นี่จุ่มนี่เด้อค่ะนี่
สวยงามมากครับ มาแล้วครับวันนี้
มาเลยค่ะเด้
โอ้
อ เอาไปจุ่มเด้อค่ะเด้อ
อ่ะเดี๋ยวก็หาอีกครั้งไม่ยายเนาะ
จ้า
ผมไม่ได้ทำไง
ดอกนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
โอ้นี่ดอกน้อยๆเด้อ
เดี๋ยวก็หาทีหลังครับ เพื่อเป็นการมาเสียเวลาของพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ
จ้า ดอกนี้ขาดด้วยค่ะ แมงกินเลย ไปค่ะไปต่อค่ะ
นี่
โอ้ สวยๆงามเลยจ้ะ ปูบ่ถิ่มตัวนี่
<laughs> เนาะ
มาได้ปูกับให้มาที่เราอยู่
มานมานมานครับ
มา เมื่อมาถือเอาเลยเด้อค่ะว่าแน่มาเห็นเพิ่น
หักเปาะ
<laughs> ฮักเปาะเหรอเพิ่นบ้างใบใหม่ ลงเลยพี่น้อง มาขึ้นได้แล้วเด้อ
ยายว่าจะขึ้นมืดบ่นี่ จะขึ้นมืดสำนีบ่
แค่เบิ่งดอกก็สิย่างอยู่
เนาะ
ดอกที่เพิ่น
ดอกน้อยเพิ่นนะ
แม่นดอกน้อยเพิ่นก็รุ่น
โอ้ดอกยางงาม เก็บ
หักใหม่
หางใหม่บ่ยาย
จ้ะ เป็นเครือใหม่ แน่นครับ สวยอยู่ค่ะโอ้สวยอยู่
ยุงกัดครับยุงกัด
<laughs> โอ้ดีดอกนะ
ใช่ยาย โอ้ย มันมาแล้วครับ
มาแล้วจ้า
ใส่ตาแล้วยาย
ตานะคะเนาะหลายๆเลยเด้อค่ะเด้อ
โอ้ เห็ดปวกตาดวงนี้ใหญ่เลยยาย
ปวกตาด้วยค่ะเด้อ
คุณครับ
ตาสองดอกเลย
โอ้ ไปครับไปเก็บต่อครับ
จ้า
มองเลยนะครับเนาะ
ข้างในนะคะเนาะ
ข้างในเลย ดอกบุลุปิลีครับ
ใส่ไว้เลยค่ะ อันนี้กันเนาะเดี๋ยวนี้ก่อน
กำลังโผล่ดินนะครับ
กำลังโผล่เด้อค่ะเด้อ
เห็ดงามๆเลยเนาะมื้อนี้ ดอกหนึ่งครับ ครับ
สวยๆค่ะ
สวยๆครับเก็บอีกเงี้ยจุ่มหนึ่งเนาะยายเนาะ
จ้าจุ่มหนึ่งค่ะ
ไป นี่ครับจุ่มหนึ่งครับ สามดอกยาย
สามดอกจ้า
ผมว่ามีดอกแต่ดินแท้เลยผมว่า
จ้ามีอยู่ซึ่งสีเหลือง ว่าเป็นประโยชน์ให้หลาย
เพิ่นมาอยู่กันมาเห็นนะครับเนาะ
จ้า
เขาบ่ได้ครับเพราะเห็นเป็นดอกยายเนาะครับเนาะ
จ้า
เดี๋ยวไว้ โอ้หลายดอกเลย เอาใหม่ๆเอานี่ยายใหม่ๆเอา พ่อแม่พี่น้องมั้งนะครับ อ่ะมันมานครับมื้อนี้
จ้า
ไปครับไปเก็บหมูอีกหมูหนึ่งเนาะยายเนาะ
จ้า
เพิ่นพอไว้แล้วครับไป ไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ไปต่อ
มานครับมื้อนี้ เด้อครับหมู่หนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ ดอกไงดีครับ
อันนี้เนาะ
ครับผม
เพื่อใหม่เด้อค่ะเพื่อใหม่หลาย
ยุงหายครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ดอก
โอ้ถือเสียมใหญ่ครับ งัดหัวใหญ่งัดขึ้น เห็นปะ ดอกยางงามเลยครับเนี่ย
ดอกงามนะคะเด้อ ขึ้นแล้วจ้า
สวยงามครับ
ไปค่ะไปต่อเลยค่ะ
ผมด้วยครับผมโอ้บางดอกนั้นพ่อแม่พี่น้องครับผม โอ้
ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ
โห ไปครับ
นี่เลยบ่จ้ะ
เก็บแล้วครับยายอย่าเพิ่ง มึงดอกอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ใจคันหมหน่อย
มีดอกใหญ่ด้วยค่ะเด้อ ออกห่างๆดอกคนใหญ่ด้วยค่ะ เด้อค่ะ
อ้าวแห้งครับ อ่ะ
นี่เด้อค่ะเด้อ
อีกสองดอกงานเนาะครับเนาะ
หมู่กัน หมู่กันมีสองดอกด้วยค่ะเด้อ
เพิ่นออกใหญ่ เพิ่นเลยดอกใหญ่เนาะใหญ่เนาะ
จ้า
อู้ขาแม่ครับ ขาดอกนี่คือโผดคือโผดเลยครับ อู้
นี่ค่ะดอกนี้เด้อ
ดอกนึงครับ เขาไปบ่ไหนนะครับดอกไตอุ้มใหม่ครับ เครือลายน้ำกับลายครับ
เอาไตอุ้มด้วยค่ะเด้อ ที่คนนี้
เมื่อคืนนี้
<laughs> มาคืนนี้ <laughs> เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
โอ้ยอย่างงามเขาใหญ่
สามดอกสามดอกงามเลย
สามดอกครับไป
สามดอกงามด้วยค่ะ
เฮ้ยลิ้นพันกันเหรอครับตื่นเต้นหลายครับ อ่ะ มึงดอกที่แล้วครับพ่อพี่น้องครับ หากใหม่หลายเนาะครับเนาะ งานอย่างเลยครับจังน้อยครับผม สี่ดอกครับ
เห็นบ่เนาะ
อุ้ย
โอ้งานยากนี่เด้อค่ะ หากใหม่แล้ว
หากใหม่หลายครับ แป๊บนึงนะครับเด้อพ่อพี่น้องครับให้ย้ายงานใหม่ก่อน
นี่ค่ะ
อุ้ยขา ขนาดบ่สุดเลยนะยายเนาะ
จ้ะ
ถือเสียมก่อนครับ มันมานครับมันมานมันนี่ ขึ้นมาได้ยายดอกนี่โอ้ขึ้นอยู่ครับขึ้นง่ายอยู่ โอ้ย
ตัวงามเลยค่ะ
ซ้อนขาเด้ครับผม ถึงไงถึงยาวครับ
ข้านี่ก็สุดสัน
เฮ้ย
เด้อค่ะพี่น้อง
ไปครับไป
สวยๆค่ะดอกใหญ่ๆจ้า
เหลืออีกดอกหนึงนะยายเนาะดอกใหญ่
จ้า
เดี๋ยวมึงดอกใหญ่ครับพ่อพี่น้องครับ โอ้ดอกสุดท้ายครับมึงดอกด้วยครับเด้อ โอ้ย เอาสุดขาครับยายสุดขาเลย ดอก
สุดแล้วนี่
ถึงดอกถึงขาครับ
โอ้ได้ละ
โอ้ บ่สุดครับ
บ่ซื้อปานใดค่ะ
บ่สุดครับ
หากใหม่คนหลาย นี่เด้อค่ะเด้อ
นี่ครับ โอ้ยอย่างงามครับจะดอกใหญ่ห้าดอก
ห้าดอก
ห้าดอกอย่างงามครับ ไปครับไป
นี่เด้อค่ะเด้อ
หลุนหมูต่อไปกันครับ เพื่อหมาอีกน้อยใหญ่เนาะ
จ้าไปค่ะ
ไปครับ
ไปต่อค่ะ
เด้อครับหมูหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ดอกงามครับ ออกห่างๆน้อยใหญ่เนาะ
จ้า
แจงแล้วครับ
แจ้งแล้วค่ะ
ออกอยู่ใต้ เอียงนี่ค้อนใหม่
เอาใหม่
ไม่ใหม่
อยู่เราใหม่นะคะเด้อ
กิ่งใหม่นะครับเนาะ
สี่ดอกด้วยค่ะเด้อ
ฮะครับ ใส่ใหญ่ พี่วะโอ้พี่ครับ
เดี๋ยวจ้า สองดอกค่ะ
สองดอกเนี่ย
ดอกงามด้วยค่ะ
ดอกไงครับ
โอ้ขา
งามครับ โอ้เสียง เอ้ยนี่ก่อน อันนี้ปวกก็ใหญ่เนาะ
ค่ะทำปวก
ทำปวก อ่ะครับใส่ตาแล้วครับ
จ้า
มีอีกบ่ใหญ่
มีอยู่จ้า
โอ้ไปครับ
ไปหาบ่หลายดอกด้วยค่ะเด้อออกบ่หลายค่ะออกห่างๆ
หาอีกจุ่มหนึ่งครับผม
อีกสามดอกด้วยค่ะเด้อ
สามดอกครับนี่
เก็บออกห่างๆออกใหญ่เลยค่ะเด้อ
ออกใหญ่ยังครับ โอ้ขา เงาครับ
ขางามนี่เลยค่ะเด้อ
ครับ งามๆครับ อ่ะอีกดอกหนึงครับยาย
อีกดอกนึงด้วยค่ะเด้อ นี่ค่ะ
อ้าวครับ
จำดอกงามเลยค่ะเด้อไปค่ะ
ไปครับมานะครับนี่
ไปค่ะไปต่อ
คนมูต่อไปน้องยายเนาะ
จ้าไปต่อค่ะ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับเห็นหมูนี้นะครับเนาะ อุ้ยสีตาเลยครับวันนี้ มันหมานครับวันนี้ ยางงามเลยครับนี่ เห็ดบอกตาเด้อครับนี่ ยางไงเลยครับนี่สามดอก หาเห็ดว่ามาพ่อได้อยู่ครับ ไปครับกลับบ้านนะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับ พอกันคลิปใหม่เนาะครับเนาะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปครับผม ไปครับกลับบ้านครับวันนี้ครับ ไปยายไปกลับบ้านกัน
ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปครับไป
กลับบ้านเลยเด้อค่ะเด้อมันๆอยู่ค่ะ
อย่างงามครับ